เอาละครับ วันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เรามีแขกรับเชิญเป็นหนุ่มน้อยหน้ามน มีนามว่าโจล่งครับ เป็นแรปเปอร์ดังใน TikTok เบอร์ต้นๆของไทยเลยทีเดียว
น้องลายลวกอ่ะเห็นแล้วก็อยากกระซวก เฮ้ยอร่อยอร่อยแบบนี้พร้อมจะพร้อมชำแหละพร้อมจะเกาะแกะไม่มีเตาะแตะ
เออ
พร้อมจะพร้อมจะให้เธอเข้ามากระซวก
หนูระยะไหนแล้วลูกหนูระยะไหนแล้วลูก
<laughs> อย่าไปแยก
ไม่รู้แต่ว่าเวลา
ครั้งแรกไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะพิจารณาหน่อยนะคะพี่
ครับผม พิจารณาหน่อยนะถึงนะ
คืนอึ่งเป็นตัว
อือ
ได้ไหมนี่เห็นไหม
แบบนี้อย่าสัมผัสช้อนเป็นอันขาด คนที่ได้จับช้อนคนแรกคือลูกค้าเออเราต้องเอาผ้าจับ
หมายถึงยังไง
สิงห์บลูนะก็ต้องเชลซีกองหน้าชั้นดีนำโดยเชฟเชงโก้กลับมาทุกๆคนรู้จักตัวตะเย้งบัตตักตัวตะยักบัตโต คนนั้นคือโจโฉไม่ใช่โจโฉไม่ใช่โจโค
เบอร์หนึ่งพี่ สิ่งสิ่งที่สิ่งเอาตรงๆนะยายยายสั่งสั่งพี่อีทเช็ดของเหรอวะ
เช็ดช้อนก็ต้องทำดีแต่ถ้าทำไม่ดีเขาจะโดนด่ามา
สิ่งที่เวลาเขานั่งแล้วก็อยู่ระหว่างยายกับพี่อีทนะเวลาเขาพูดกันนะผมชอบสีหน้าโล่งมากเลย คือปกติโล่งเขาก็จะเป็นคนแบบแม่งฟรีสไตล์จัดแล้วอะคือมานั่งดูแบบเฮ้ยสองคนนี้ไม่เป็นไรวะพี่ผมถามนิดนึงเลยพี่
เช็ดดิไปให้มันมีแวว
ไปแล้วเหรอ
สุดยอดมากเลยคุณทำงานดีมากเลยลูก
เอ้า
นี่ก็เช็ดโต๊ะ
ไม่ต้อนรับลูกค้าเหรอพี่
โต๊ะตัวนั้น ใช่
ไม่ไม่รับลูกค้าเหรอเฮ้ยที่จริงบทมันเขาต้องต้อนรับเราเลยเหรอ เขาเล่นฉีกเออกูต้องตามเขาไปใช่ไหมไม่รู้กลับบ้านได้นะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ได้ไปสนใจเขาละ
เฮ้ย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 
โอ้ไม่สนใจอะไรเราเลยแบบโอ้ไม่
ยอกยอก
โอ้ยอกนะโอ้คือลงมองหน้าเลยพี่โอ้ยให้เกียรติด้วยอ่ะยังไงยายยายทักแรปเปอร์ดิ
ผมจะทักนี้เลยเวลาเจอปุ๊บผมจะอย่างนี้เลย
เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเหี้ยมือมึง
ปั๊บเจ็บติ้วปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยเอาเรื่องไม่วันนี้มาบอกเลยพี่อีทขอบคุณมากคือตอนแรกเห็นสแต็กแดกตับสาขาแรกตรงรังสิตจนมาถึงสาขาที่เจ็ด
สาขาที่เจ็ด
อ่าเป็นสแต็กแดกตำอ่าตรงนี้เขาเรียกว่า
ย่านปากเกร็ด
ย่าน
เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
เลี่ยงเมืองปากเกร็ดสแต็กแดกตำแล้วสาขาสอง สาม สี่ ห้า หกไปไหน
ยังไม่สร้างยังไม่สร้าง สร้างหนึ่งกับเจ็ดก่อน
อ้าวแล้ว
เจ็ดเลขมงคลเลขมงคล
เอาไปเลยเอาแล้วสมมติแบบพี่ผมอยากกินสาขาสาม
ยังยังไม่สร้าง
สไตล์การแต่งร้าน
พี่พีทผมอยากให้ร้านมันไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเพราะว่าแฟน
ให้มันแบบดิบๆ
ดิบๆไปเลยเพราะว่า
คนทานอาหารอีสานมันแบบนะเขาเข้าถึงอยู่แล้ว
ผมอยากให้คนอีสานได้เห็นว่าอาหารอีสานมันสามารถมาดูบรรยากาศวิวแบบนี้ได้เห็นทุ่งนาเห็นทะเลสาบ
บรรยากาศตอนเย็น
เริ่มต้นที่สามสิบบาทนะพี่พีทส้มตำสามสิบบาท
เริ่มสามสิบบาท
สามสิบบาท
ราคาถูกมาก
มีเงินแบงค์แดงแบงค์เดียวก็สามารถมานั่งทานได้แล้ว
ก็นั่งชิวๆบรรยากาศนี้ได้เลย
ได้เลยแล้วก็ตอนเย็นมีวงโปงลางเล่นตรงนี้
มีเวทีโล่ง ว่างๆมาสมัครไหมร้านพี่อีเขาจะเป็นอาหารแนวอีสานแล้วเขาแบบเสิร์ฟแบบนี้เริ่มต้นราคาไม่แพงนู่นนี่ถ้าโล่งมาแรปให้คนดูแบบ
เอาเป็นภาษาตุรกีแล้วกัน
อ่ะสักหน่อยดิ
อยากให้ผมแรปอะไรดีกว่า
พี่มีหัวข้อไหมพี่มีหัวข้อไหมดีหัวข้อ
กับ อาหารพวกอาหาร
อ่ะนี่เราเห็นคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
คอหมูย่างกินวันนี้มากินกับเธอก็อยากจะหาคนที่มาเคียงข้างเพราะวันนี้เป็นเวลาที่ทีเป็น free day มันคือเวลาว่าง
เอ้ย น่องลายลวกจิ้ม
ฮะฮะฮะ
น่องลายลวกจิ้ม
น่องลายลวกอ่ะเห็นแล้วก็อยากกระซวก เฮ้ยอร่อยอร่อยแบบนี้พร้อมจะพร้อมชำแหละพร้อมจะเกาะแกะไม่มีเตาะแตะ
เออ
พร้อมจะพร้อมจะให้เธอเข้ามากระซวก
เรากินข้าว
แม่โจโล่งเนี่ยคือจริงๆอ่ะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเขาจะไปว่าเขาแบบว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอะไรเงี้ยคืออยู่ดีก็แรป
เพลงล่าสุดร้องยังไงนะ
อ่ะมันเป็นยังไง
ลงใจสักทีทุกสิ่งที่
พอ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 เฮียเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์
ยายก็ทำเพลงไว้เยอะเพลงแรปเนี่ย
จริงป่ะ
แต่ยายจะเป็นแบบอักษรตัวเดียวเลย
ขอหนึ่งบาร์หนึ่งบาร์
จะเป็นแบบตัวอักษรตัวเดียวเลยอย่าง for fun ก็ for fun อำลาเล่นนาบัวฝ่ายฟ้องหนฝ่ายมาอยู่ห้วยฝางอยู่ปีเนื้อที่ไม่ฟางอยู่ที่ห้วยฝางได้ปีฝ่าฝ่าอ่ะอ่ะอ่ะย้ายมาที่สะพานไฟมาขายฟักแฟงแตงฟาชีวิตเฟ้งฟางยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝาสะพานไฟอยู่ได้เดินฝาเลยย้ายมาใต้สะพานแฝนอ่ะอ่ะ
เฮ้ย หยุดปะนึงลงงงนะลงงงนะ อ่ะเรามากินอันนี้คือ basic ก่อน
basic basic
มาทุกโต๊ะต้องมีแน่นอนอันนี้คือหมูย่างลองลองกินอันนี้ลองดู
ใช้สันคอที่มันมันมันน้อยๆ
เอาแบบมันไม่เยอะ
ประมาณสาม สามในสี่
แล้ว
เนื้อเนื้อสาม
มันมีการการหมักไหมพี่
โอ้โหหมักไม่ไม่ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้ม
ดีจริงอันนี้การันตี
แรปแรปคอหมูย่าง
ติดคอฮะติดคอฮะติดคอฮะ ผมไม่ผมไม่จิ้มเลยนะก็ยังอร่อย
ผมบอกว่าคอหมูย่างวัดได้ทุกร้านครับ
นี่
อันนี้เรื่องจริง
เขาใช้หมูสามสายพันธุ์
หมูสามสายพันธุ์เป็นหมูเป็นหมูพันธุ์ที่หม่อมถนัดแดกเขาเอาไปทำหมูหันเลย
มีอะไรบ้างพี่ อันนี้
ใช่ครับผม
เนื้อน่องลายลวกจิ้มโจลง
ครับ
ขอหนึ่ง
อันนี้ผมกินไม่ได้เลยพี่
ทำไมครับ
ผมนับถือแม่กวนอิม
เอาเอาอันนี้ลงไม่ได้ทานเนื้ออ่ะเราไม่บังคับกันเนื้อน่องลาย
น่องลายมันจะมีขาหน้ากับขาหลังการใช้งานก็ต่างกันด้วยขาหลังจะรับน้ำหนักมากกว่าเดินเนี่ยมันจะน้อยกว่ามันแทรกจะน้อยกว่าแต่มีความเหนียวนิดๆแต่ว่าขาหน้ามันจะมีความเหนียวน้อยกว่า
คือจริงๆอะผมเคยกินเนื้อมาก่อนแล้วผมก็ชอบมาก
จริงป่ะ อืม
แต่วันหนึ่งอะผมป่วยแล้วแบบว่าไปขอแม่กวนอิมมา
เรื่องป่วยยายก็ระยะสามระยะสี่แล้วนะเนี่ย
จริงอะเป็นไรอ่ะ
ไปหาหมอแล้วหมอจะสุดท้ายเปล่า
อ่า ระยะระยะสุดท้ายแล้ว
หมอบอกกันนะ
ใช่
มึงป่วยเป็นอะไร
เป็นสังคังเป็นสังคัง
มันเป็นยังไงวะระยะสุดท้ายอะไรที่
ก็ใกล้จะหายแล้วไงก็ดีขึ้นเนี่ย
เออกูนึกว่าเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย เป็นสังคังระยะสุดท้ายหมายถึงว่ามันจะหายแล้วนี่
มันจะหายแล้วไง
ก็ดีแล้วนี่
ก็เป็นเรื่องที่โชคดีไง
นี่เห็นไหมนี่ถ้ากูไม่บอกมึงก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ
ลุงบอกว่า
ถ้าทีมงานขำมันก็ถือว่าได้มันต้องตัดออก
โลโล่งรู้จักสังคังไหม
รู้จักมันจะคันคัน
เอาแรปแรปเอาแรปสังคัง
เออเคยเป็นไหม
แล้วสังเคยไม่เคย
แรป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 เกี่ยวกับ
<laughs> อ่ะแรปแรปสังคัง
สังคังคุณต้องปลดปล่อยตัวเองคุณจะติดในภวังค์
อืม
เฮ้ยถ้าคุณปลดปล่อยแล้วสาวๆก็พร้อมจะเข้ามาหาคุณแล้วพร้อมคุณพร้อมจะขึ้นบัลลังก์
เฮ้ยอย่าโล
ไม่ต้องสนใจหรอกข้างหน้าคุณจะมีอะไรขอให้คุณใหญ่ไว้ก่อนแล้วคุณต้องมีสตังค์
สังคังแล้วไม่เป็นยังไงบอกได้ไหมอาการที่คุณเคยเป็น
มันก็แค่คันคันมันก็แค่คันคัน คันคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูระยะไหนแล้วลูกหนูระยะไหนแล้วลูกหนูระยะไหนแล้วลูก
<laughs> อ่า
อย่าไปแยะ
ระยะไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้แต่แต่ว่าเวลา
ถ้าใครที่เป็นแบบคนอีสานที่ชอบทานแบบมีดีวัวที่มีความขมอันนี้ตอบโจทย์ครับมันจะมีความขมนิดๆแต่มันเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะ
นี่ บอกได้ถ้าถ้าเราชอบอยากชอบอยากได้เปรี้ยวก็บอกได้นะพ่อลง
เดี๋ยวบางคนคิดว่าสแตกแดกตำจะขายส้มตำขายแต่อาหารอีสานไม่ใช่
มี
ครับ
ยังมีเป็นกับข้าวสั่งข้าวมา
หลายอย่าง
เข้าไทยๆได้ครับ
นั่งกินเป็นแบบ พวกปลาทอดอะไรอ่ามีมีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี เนื้อสามมันหนึ่งอันนี้เนื้อสามมันหนึ่งอ่ะลองครับ
อะไรเงี้ย
อุ้ยร้านพี่อีทแม่งคนย่างแม่งเก่งจริงๆว่ะ
แต่พี่โชคดีนะพี่กินแล้วพี่ไม่อ้วนนะ
ใช่ครับผมเพราะผมมีเบฟิต้าครับผมฝากเลยครับกินไปเถอะครับผมกินให้มีความสุขครับเข้าไปที่ ไลน์ แอดเบฟิต้าและแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์เข้าไปดูได้เลยครับนะถ้าใครดื่มดื่มอย่างนี้ก็อย่าลืมครับฝากด้วยครับส่งให้
เจสุมินเจสุมิน
อ้าวโห
ไขมันในเลือดตับมีปัญหาอาหารไม่ย่อย
อืม อืม
นักดื่มตื่นมาตอนเช้าไม่แห้งต้องตัวนี้เลย
ตอนนี้นะลง
ครับ
พี่ ไม่ธรรมดานะ
โดนด่าเต็มเลยโดนด่าเต็มเลย
รู้สึกอึดอะไรขอให้ช่องพี่เป็นที่ระบายข้างในเลยอ่ะ
ฝากแฟนคลับนะครับทุกคนที่แบบ เห็นผมบางคนยังไม่เข้าใจผมจริงๆคือมันผมถ้าเกิดเห็นตามรายการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็ถูกไอ้แจ็คสั่งให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ต้องทำคืออยากให้รายการสนุกไง
อืม พูดนี้เลย อืม
เราก็ต้องเป็น entertainer แต่ตัวตนจริงๆผมว่าทำให้ทุกอย่างฮะคือเขาสั่งอะไรผมก็ทำได้แต่ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูอย่าบอกว่าผมพล่ามคืออันนี้ผมโดนเยอะมากซึ่งที่คนดูคลิป
อืม อืม อันนี้ให้ระบายนะเราให้พื้นที่
คลิปคลิปคลิปผมดังแบบโดยไม่ตั้งใจ
ลงนะ อืม
แล้วแล้วบอกว่าพล่ามคือจริงๆอะผมเล่นไปหลายเพลงแล้ว
อืม
และ in-ear ก็หลุดทำให้ผมไม่ไม่สามารถที่จะร้องได้ สมมติ sound ดับลงลพบุรีอย่างเงี้ย
อืม
sound ดับหายไปผมเล่นไม่ได้เป็นเพลงปลงใจเพลงเอกผมอะ
อืม
เราก็ต้องสั่งหยุดการแสดงเลยให้เขาไปทำ sound ใหม่แล้วก็ชวนคนคุยก่อนคือการซื้อเวลาเวลาเพื่อให้เขามันคือเขาเรียกว่าอ่านหน้างานเป็นสำคัญ
ตำตำโคตรสแตกแดกตำเนี่ยตำสแตกนี่แหละ
นี่ผมเห็นแล้ว
แซลมอนมีปลาหมึกมีหอยแครงมีกุ้งก็ปู
ลงเป็นคนชอบกินปลาแซลมอนไหม
ชอบครับชอบมาก
ลงชอบกินแซลมอนไหม
โอ้โหอยากกินมากเลยพี่
อันนี้ก็คือเป็นเมนูหนึ่งอันก็คือเป็นเมนูกับข้าว
ครับกับข้าว
หมูกรอบเนี่ยที่นอกจากมีคั่วพริกเกลือที่เราเห็นมีมีเมนูอื่นอีกไหม
อืม มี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 
มันสามารถเอาไปทำได้เลยปะ
เอาใช่ใช่เราเอามาจิ้มกับหรือว่าเรากินกับข้าวเฉยๆก็ได้
ผมเข้ามาเราไม่ได้สั่งไปกับเงี้ยเราสามารถสั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวอย่างเงี้ยได้ไหม
มีมีมี
กะเพรามีไหมโจ้
มีค่ะ
ก็ได้ใช่ไหม
มึงรู้ได้ไง
ฮะ
มีเหรอ
ไม่มีได้ไงก็ร้านตัวเองคุณไม่รู้เหรอ
มีเหรออาหารจานเดียวนะ
มี ข้าวพงข้าวผัดข้าวไข่จงไข่เจียวมีหมดทุกอย่าง
อ๋อดีมากสุดยอด
นั่นหนึ่งไอ้ที่ร้านไข่ไอ้ที่ร้านไข่เนี่ย สองหนึ่งหกจะเปิดยังไง
อาหารจานเดียวมีเหรอเนาะ
แต่ใกล้จะเปิดไหนนะพี่พัทยาเหรอ
มีเหรอ พัทยาพัทยา
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อีกสองเดือนเปิดแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่
อันนี้คือที่มีหมดแล้วใช่ไหมแถวไหนแถวไหนแถวไหนมันอยู่แถวไหน
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว สายสามสายสาม
ขอแรปหนึ่งเพลงให้กับหมูกรอบคั่วพริกเกลือ เฮ้ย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 
หมูกรอบจัดไปให้สุดขอบ
เฮ้ยฟังฟังบีดด้วยสิฟังบีดได้ด้วย
เฮ้ยเราก็จุ
หมูหมูกรอบกินเข้าไปแน่นอนมีพลังไม่มีคำว่าจนตอบออกกำลังกายทุกวันไม่มีเสียงแบบนี้จะไม่มีติดหอบ
เฮ้ย
อ๋อแล้วกินแล้วอร่อยแบบนี้สภาเราสาวมากินกินแล้วก็อยากจะสอบเฮ้ยเข้ามาสิเธอเพราะหมูกรอบมาอร่อยเหมือนเวลาเธอจับหอกนี
น่า
อ่ี
มันคืออาวุธฮะหมูกรอบกินแล้วมีพลังคืออาวุธอย่างหนึ่ง
ไม่ไหมพี่ ผมบอกแล้ว
หอกมันคือหอก
แม่งไม่แน่จริงแม่ง คายกิน คายกินเดแม่งไม่มาติดต่อหลังคอนเสิร์ตหรอกพี่ผมบอกเลยอ่ะลองมากินหมูกรอบไม่ได้ติดขอบของเขานะครับผม เฮ้ยตอนนี้ผมขอขอแทรกนิดนะพี่โทษนะคนจะมาร้านสะแตกแดกตำสาขาตรงนี้เรียกว่าเรียกเมืองปากเกร็ด
เรียกเมืองปากเกร็ดนะครับถ้าถ้าใครไกลอ่ะก็หรือว่าไม่ได้ทั้งสองสาขาแหละแต่ถ้าถ้าถ้าอยากจะมานี่อยากดูสาขาใหม่ก็ต้องเน้นคำว่านนทบุรีปากเกร็ดนะ
ครับ อ่าแต่ขึ้นอันนี้แต่แดกแดกตำนะแดกตำอันเก่านี่แดกตับ
ขึ้นอันนี้ ใช่ฮะ นะครับ ครับคือถ้า
แล้วถ้าพัทยา
พัทยาก็น่าจะเป็นสแต็กแดกตีน คือจะเอาตีนตีนตีนวัวตีนควายตีนเป็ดตีนไก่ตีนห่านเอามาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เมนูเหมือนกันหมดใช่ไหมพี่ เมนูก็ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอา
ก็ค่อยค่อยเออพอพอมาโซนนี้เราก็จะเผื่อมีความเป็นไทยมีจีนเมื่อผสมผสานขึ้นมากหน่อยแต่ว่าความเป็นอีสานพื้นบ้านเราก็ยังมีอยู่
ขอขอขอถามขอถามนิดนึง แต่ถ้าถามผมนะ
นะ
ตอนที่ผมไปสแตกแดกตับสาขาหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เข้าไปแล้วประทับใจเลยนะลงในสาขาแรกนะพนักงานสวยทุกคน
ยังไง
ที่นี่ที่นี่ก็ถือว่าผมคัดเลือกบ้านๆคัดมาแบบบ้านๆก่อนผมยังไม่ให้ศัลยกรรมที่โน่นผมศัลยกรรมให้หมด
ที่ไอ้ที่ที่นี่ก็น่ารักที่นี่มีความที่นี่
ทำงานกับผมสักหกเดือนผมจะเริ่มศัลยกรรมให้แล้วนี่นี่ขนาดยังไม่ศัลยกรรมนะแต่ละคนเห็นไหม
มีแววนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีพื้นแบบ
ดูดั้งเขาดิดั้งเป็นคนดั้งเดิมตลอดเป็นคนดั้งเดิมตลอด
อืม ดั้งเดิม
ดั้งเดิม ที่อื่นคัดออกที่นี่คัดเข้า
บอกเลยว่าที่นู่นพนักงานสวยทุกคน คือคัดแบบ
อะไร
แล้วนึงไอ้เหี้ย เอาอันนี้คือไก่ทอดอะไรพี่
ต่างกับที่อื่นนะไก่
ต่างไหมที่อื่นเป็นไง
ต่าง มันจะอร่อยไม่เท่านี้อันนี้ที่อร่อยจริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริง
ไม่ไม่ ขอชมส่วนตัวครับตะกี้ทิ้งไม่นานมาก
ครับ
แล้วผมพยายามจะกินที่หลังเพราะผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันยังเหลือความกรอบอยู่ไหม
อื ม อืม
ดีเลยพี่ อันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรครับพี่อีท
อันนี้คือไข่ผำครับผู้ชมตอนนี้เป็น superfood เลยนะของอาหารอีสานซึ่งตอนนี้
ไข่ผำนะฮะ
ต่างประเทศอยากจะเอาไปปลูกไปอะไรที่ประเทศเขาแต่ว่า
มันเป็นพืชที่อยู่บนผิวน้ำเลยเหรอครับ
บนผิวน้ำเป็นเม็ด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 ในหนึ่งเม็ดนี่มีโปรตีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่คือเพื่อสุขภาพเลย
อันนี้พี่เอามา adapt ใส่กับอะไรมั่งพี่
อ่าผมก็แค่มามาแกงเป็นอ่อมใส่หมูเข้าไปนิดๆ
พี่อีทบอกว่าดีมากๆนะ superfood นะครับ อืม
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
จริงป่ะ
หอมมากหอมมากปกติผมไม่ได้ทานอาหารพวกนี้นะมันเป็นสมุนไพรทางอีสานนะพี่
อ่า เครื่องที่ใส่เป็นสมุนไพรเอามาแกงแหละแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นพืชทางอีสานทางเหนือก็มี
อันนี้คือต้มอึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอันนี้คือ
นี่คือ
signature ของร้านพี่อีทอีกหนึ่งอย่าง
signature เลย ถ้าพี่ไม่กล้ากินผมมีน้องคนหนึ่งกินเป็นตัวเลย
ปล่อยกบผมปล่อยกบไง
กินเป็นตัวเลยพนักงานเสิร์ฟไอ้น้องน้องพนักงานเสิร์ฟใครนะที่มาเสิร์ฟใหม่อ่ะชื่อก้อยชื่ออะไรนะ เอามามานี่ดิ อ่าน้องน้องมาจากอีสานใช่ไหม
โอ
มาส้มัครงานใหม่
ย
น้องก้อยจากมุกดาหาร
พอดีว่าหนูเป็นก็ไม่ค่อยกินของพวกนี้นะคะพี่
ไม่ค่อยกินอึ่งนะฮะ
เอ
อันนี้ครั้งแรกไม่รู้ว่าจะยังไงนะ
อ
ครับผม
คะก็พิจารณาหน่อยนะคะพี่
ครับ
พิจารณาหน่อยนะอึ่งนะ แป๊บนึงแป๊บนึงไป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  ไปพี่พี่
คืนอึ่งเป็นตัว
ก้อย รู้จักมันต้องมาอาม เอ้ยน้องก้อยโซยแหลกอันนี้ทำช่องอยู่ด้วยไปติดตามได้ก้อยเนี่ยต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเป็นนักกินผู้หญิงที่เก่งมากนะ แป๊บนึงนะพี่ครึ่งช้อนก็ได้มั้ง แหมเอารอแล้วเต็มช้อนเลยนะเนี่ยกลัวภาพอินเสิร์ตไม่สวย <laughs> อันนี้ครับครั้งแรกครับไปฮะ
มันมันมันอย่างเดียว
มันมันครับอย่าคิดไปไกลภาพตัวอาจจะมองแบบเฮ้ยอึ่งอ่างมองไม่น่ากินแต่ว่าเหมือนเรากินไข่กุ้ง
มันคืออาหารนะครับมันคืออาหารนั่งได้นั่งได้หมดเลย
ครั้งแรกของ ลงก็กินเรียบร้อยแล้ว
มันเหมือนไข่ไข่ไข่ปลาไข่กุ้ง
ไข่ปลาไข่กุ้งอ่ะเออ
อ๋อไม่รู้รสเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ท็อปเร็ว อย่าคิดว่ามันคืออึ่งอ่าง เออ
เอ๊ะ
มันเกิดเหมือนไข่ปลาไข่กุ้งมันหนึบๆมันมัน
มันไม่แย่ลูกแย่มันจะแค่ยิ่งกา
อันนั้นแย่
อันนั้นอย่าโอ้ เฮ้ย คือร้านสะแตกแดกตำเนี่ยคือต้องบอกแล้วถ้าผมแซวเล่นนะว่าคือสาขาที่สองของพี่อีทเนี่ยแหละนะมาเปิดย่านย่านอ่าย่าน
อ่า
เลี่ยงเมืองปากเกร็ดสาขาแรกเปิดที่รังสิตนะครับวันนี้สแตกแดกตับอีกสองเดือนข้างหน้านี่จะไปเปิดที่พัทยาและอาหารเขาก็จะมีการปรับแบบเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยได้นะฮะฝากนิดนึงกับร้านพี่อีฟแล้วฝากฝากเจซูมินได้เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้นะครับเดี๋ยวใครอยากรักษาตับเป็นคนดื่มมีรู้สึกว่ากลางคืนแห้งนู่นนี่นั่น
เรียกเมืองปากเกร็ด ใช่ครับ อ่า
ฝากเจซูมินด้วย
ครับ
อันนี้ช่วยได้แน่นอนนะฝากตามน้องด้วยในทุกช่องทางตอนนี้เจ้าโล่งทำใน TikTok มีอะไรบ้างวะ
ปีนี้ปล่อยเพลงใหม่นะครับก็โปรดิวเซอร์ระดับประเทศแล้วก็ตอนนี้เพลงนี้ก็เป็นตัวตนผมก็ยังไงก็ปีนี้ปล่อยเพลงผมแน่นอนใครที่รอฟังเพลงผมผมช้าหน่อยปีละเพลงเพราะว่าผมเพราะว่าเราเราเก็บเงินทำเองหมดกว่ากว่าจะได้
เน้นคุณภาพ เราไม่ได้มีแบบ
กว่าจะได้กว่าจะได้ผมจะไม่ปล่อยอะไรที่แบบปล่อยแล้วเพลงจมอ่ะผมไม่อยากทำถ้าผมจะทำบางทีผมจะไม่ให้เสียเวลาผมต้องทำให้สุด มันไม่ใช่ผมโจโล่งฮะ
ใช่เพราะมันไม่ใช่นิทานปลาบลาวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมผม
ครับ
กำลังอ่านอยู่